นวลนวลเจ้าจงจำคำแม่ไว้ ต่อให้ต้องถูกราชางูกินเข้าไปแล้ว ยิ่งเจ้าอ่อนแอมากเท่าไหร่ งูเหล่านั้นก็จะยิ่งกระหายเลือด และตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นเจ้ากลัว การแปลงร่างของเจ้านั้น มีแต่ทำให้เจ้าทุกข์ทรมาน และเป็นอันตราย และเจ้าจะต้องตายอย่างน่าสังเวชเท่านั้น เพราะฉะนั้น อย่าโดยเด็ดขาด ห้ามทำสิ่งนี้ ห้ามแปลงร่างต่อหน้าพวกมัน เด็ดขาด ชนเผ่าเทาหู ถวายสวย ด้วยกระต่ายวิญญาณระดับสูง 99 ตัว สวยครั้งนี้หนังบางเนื้อนุ่มเลี้ยงได้ไม่เลวโอ้ยเด็กๆตัวสั่นกันใหญ่เลย กลัวเลย เด็กๆเพิ่งเคยเห็นเผ่างูครั้งแรกเหรอเนี่ย <laughs> พวกเจ้ารีบแปลงร่างนะ ข้านะเป็นผู้จิตใจเมตตา ดีที่สุดในเผ่านี่ละ โอ้ยบ้าเอ้ยอย่าเหยียบหางกันสิ เฮ้ใครแตะก้นกันเนี่ย เครื่องบรรณาการที่มีถูกเลือกจะถูกส่งไปยังโรงกระต่ายเทียนเสียง ทำเป็นหัวกระต่ายมาลากระต่ายตุนยาจีนและกระต่ายย่าง มีเพียงการแปลงร่างเท่านั้น ที่จะมีโอกาสรอด ตอนนี้แหละ หนีดีกว่า ข้าจะถูกเลือกไม่ได้ ยังมีภารกิจสำคัญที่ข้ายังทำไม่เสร็จ บุคคลเป้าหมายของข้าฮงใจใหญ่อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย หมดกันถูกจับได้ทำให้แปลงร่างงานนี้ได้กลายเป็นกระต่ายหมาล่าแน่ๆ เอ๊ะ โอ้ ตายแล้วเหรอ เหลวไหลก็ยังไม่ตายซะหน่อย ว้ายเชื้อพระวงศ์ ออร่ารุนแรงขนาดเนี้ยตายแน่ ราชางูตัวนี้อ่อนโยน ค่อนข้างใจดีแฮะ ว้าว ร่างกายมีกลิ่นหอม เหมือนอะไรสักอย่าง จะต้องเป็นงูผู้ยิ่งใหญ่แน่ๆ กระต่ายหูสีชมพูตัวนี้ถ้ากินเข้าไปอาการของฝ่าบาทจะดีขึ้นอย่างแน่นอน กระต่ายโง่ที่แปลงร่างยังไม่เป็นก็กินไม่ลงหรอก เยี่ยมเยี่ยมไปเลย งั้นก็รีบปล่อยกันเถอะนะ ท่านพี่ไม่อยากกินกระต่ายวิญญาณตัวนี้ ถ้าเช่นนั้นก็ให้ อ้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่นะไม่นะไม่นะ อย่าเอาข้าให้เขากินเลย เอาก็เอาวะ ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน มัวไปหนึ่งที ข้าตัดสินใจแล้ว แม้ว่าข้าจะไม่กิน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่รับไว้ เยี่ยมไปเลย พี่สาวกระต่ายเคยบอกไว้ว่า ราชาชอบคำยกยอเอาใจมากที่สุด และมันก็เป็นเรื่องจริงแฮะ ข้าจะเอากลับไป ลงโทษที่สะสม ผู้ชายคนนี้ขาวและดำ จะกลับไปกับเขาไม่ได้เด็ดขาด ต้องหนีต้องหนีต้องหนี คืนยังขยับแล้วก็ ข้าจะถลกหนังเจ้าออกมาย่างซะตอนนี้ กระต่ายไม่ชอบการสูญเสีย ไม่ขยับก็ได้ องค์ชายสามกระต่ายว่างอยู่ตรงนี้นะพะยะค่ะ กระหม่อมขอทูลลา องค์ชายสามเหรอ อ๋อ ที่แท้ก็คือลูกชายคนที่สามแห่งเทียนตูที่ป่วยกระสอบกระแสะและร่างกายอ่อนแอ ถังเซียว ราชาจุนเย่นี่นา ในอาณาจักรเทียนตู มีองค์ชายทั้งหมด7พระองค์เลยล่ะ องค์ชายใหญ่ราชาชุนสัว ถังยู่ เขามีหน้าที่รับผิดชอบด้านการทหาร และอำนาจทางการเมือง ชอบฆ่าสัตว์ต่างๆ เป็นอาจิน ก็เป็นองค์ชายที่เจ้าแห่งเทียนตูโปรดปรานที่สุด และเขาจะเป็นเจ้าแห่งเทียนตูคนต่อไป ส่วนองค์ชายสามราชาชุนเย่ร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยตลอดทั้งปี เป็นคนที่ถูกมองข้ามเสมอ เฮ้ย ดูท่าทางถูกก็จับตัวกลับมาแบบนี้จะต้องถูกกินแน่ๆ ผ่านคืนนี้ไปก็จะกลายเป็นซุปเนื้อกระต่ายแล้วสินะ ข้านี่มันตายอย่างน่าสมเพชน่าอนาถจริงๆ <laughs> โอ้ยหิว พอหิวก็เศร้ากว่าเดิมอีกแฮะ เจ้าหิวเหรอ เอ๊ะ เขาเป็นใครเนี่ย เขาจะช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ ขึ้นมานี่ ข้าจะพาเจ้าไปกินของอร่อยด้วยล่ะ พาข้าไปต่อหน้าองค์ชายสามเหรอ เอาแล้วก็หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย กระต่ายน้อยเจ้าอยากกินลูกชิ้นทอดไหม แล้วก็มีน่องไก่ด้วยนะ อร่อยมากเลยล่ะ ถ้าถูกจับได้ขึ้นมา ต้องชิบหายไวว่าแน่ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้น ขาที่อยู่บนจานนี้ต่อไปต้องเป็นของข้านี่แหละ แต่ว่ามันหอมมากๆเลยอะ เจ้าคือตัวสวยน้อยที่ถูกนำกลับมาเพื่อบำรุงสุขภาพของข้าใช่ไหมะ ใครกัน ข้าเป็นขององค์ชายสามไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก ส่วนของพวกเจ้าโง่ๆงกๆกันดังนั้น ข้าไม่กินหรอก น้ำเสียงและหน้าตาแบบนี้ เหมือนกับคนเลวที่ชอบดึงหางกระต่ายคนนั้นเลย หรือว่าเขาจะเป็นลูกชายของราชาจุนเย่ นี่ ข้าให้ ข้าจะกินเป็นเพื่อนเจ้าด้วย เช่นนี้ก็ถือว่าเราสองคนทำความผิดร่วมกัน <laughs> มือของราชางูเล็กนุ่มละมุนสบายจัง รู้สึกง่วงจังเลยแฮะ มีคนมา งูน้อยหนีไปไหน ไม่ปลุกข้าสักคำเลย ไม่ได้การละต้องรีบแอบแล้ว เจ้าเห็นสวยที่องค์ชายเย่พากลับมาเมื่อคืนนี้บ้างไหม ข้าไม่เห็นเลยล่ะ เอ๊ะ ทำไมหนักจังเนี่ย เวียนหัวจัง เราจะพาข้าไปไหนเนี่ย หัวหน้าลู่ ยาขององค์ชายตุนเสร็จแล้วเจ้าค่ะ หัวหน้าลู่ องค์ชาย นี่ข้าไม่ได้กำลังตกหลุมพรางใช่ไหมเนี่ย ช่วยด้วย เจ้าเจอตัวนั้นหรือยัง กระหม่อมไร้ความสามารถ แต่สวยนั้นยังไม่ออกไปจากตำหนักองค์ชายเป็นแน่ไปะค่ะ ทั้งที่ดี มันยังไม่หนีไปไหน มิเช่นนั้น มันต้องตายอย่างน่าอนาถแน่นอน เฮ้อช่วยกันด้วย เจ้านี่มันแอบถูกที่จริงๆเลยนะ อุ๊ย เฮ้ย น้ำลายย้อย เจ้าจะยั่วยวนเกินไปแล้วมั้งเนี่ย อยากสัมผัสจังเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกทรมานร้อนไปทั้งตัว มันกินลูกชิ้นหอมเย็นเข้าไปเหรอ กระหม่อมไม่ทราบไปยังคะ อือฮือแปลกมากทำไมข้าอยากอยู่ใกล้เขา นี่เจ้าลวนลามข้าเหรอ ข้าเปล่านะข้าเปล่านะ องค์ใจพี่ค่ะสวยตัวนี้แอบไปกินอาหารมาเมื่อคืน ตอนนี้ตัวอ้วนพีน่าพอดิบพอดีเลย องค์ใจอยากจะตุ๋นหรือย่างดีพี่ค่ะ ข้าละเกลียดปากของหัวหน้าลูกคนนี้จริงๆเลย ถ้าองค์ชายเลือกปุ๊บชีวิตข้าก็จบสิ้นนะสิ รอไปก่อนเถอะเพิ่งเจอไม่นะ รอไปก่อนเถอะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก มอบของขวัญให้มันก่อนดีกว่า ลูอี้เจ้าไปหยิบมา ฮะ ของขวัญ หมายความว่าไม่กินข้าแล้ว ตุ๊กตานี่นะ เอ๊ะหัวมันขาดแล้วนะ ว้ายรีบหนีรีบหนีรีบหนีเถอะ ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ขี้ขลาดขนาดนี้ยังจะกล้าลวนลามข้าอีก ลูอี้เจ้าไปก่อน พะยะค่ะ หากยังลวนลามข้าอีก จุดจบก็จะเป็นเช่นนั้น รู้หรือยัง รู้แล้วแค่อยากกินข้าวก็พอ อยู่นิ่งๆหน่อย อย่าขยับ เอ๊ะ แย่แล้ว สัญญาเลือด